สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็จะพามาดูสถานีรถไฟของตัวอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ จุงกะแมวบางโอนตานแตรกระมงขแมนางเนืมโมมือสถานีรถไฟของอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ โมมือเนอะถ้าบรรยากาศกันจะนะไม่ได้จอรถไฟมือเรื่องรถไฟ ตอนแรกก็แบใบโมงและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงบ่ายสามนะคะและก็ดูนะคะจะมีรถเข้านะโชคดีมากที่เราจะได้เห็นรถไฟเข้าในสถานีของสุรินทร์เนาะไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะก่อนไปเนาะใครยังไม่กดติดตามช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วถ้าใคร อยากให้รีวิวที่ในตัวสุรินทร์เนาะหรือคิดถึงส่วนไหนที่เป็นสุรินทร์สระแสรยิงก็อ้อยปรับเนาะอาราขึ้นดาวบอนตราก็อ้อยปรับกมุขแม่เนาะก็แควน้องพยายามตัวรีวิว เป็นมืออ้อยยิงบัด เอ่อมาสอขึ้นดาวสระของคุณเองเนาะตาทำมือรถไฟโมเฮ้ยรถไฟน้องโมเฮ้ย
ที่นี้ออกจากสถานีสุรินทร์อยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ลำชีหนองเต็งครับสามเจ็ดสองนะครับ
จากไหนคะเนี่ย อ๋อห้วยทับทันมาขายกี่โมง อ่าเพิ่งลงมาเหรอคะ มาจากศรีสะเกษนะคะเนี่ย ไก่ย่างห้วยทับทัน เขาแม่ค้ากำลังนั่งกินข้าวอยู่ และรถที่ไปเมื่อกี้นะคะถ้าเดาไม่ผิดเนาะก็น่าจะเป็นขบวนสี่สองหกเนี่ยที่มาจากอุบลราชธานีแล้วก็ จะมา จอดที่ ถึงสุรินทร์เนี่ยถ้าช่องนี้คือถึงสุรินทร์คือ บ่ายสามยี่สิบหกนาที ก็จะหยุดแค่สองนาทีเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นรถดีเซลรางไหมใช่ไหมอ่ะไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะใช่นะคะ และก็ข้างหน้าของสถานีรถไฟนะก็จะมีร้านอาหารยิ่งดีแล้วก็จะมีหมูสะเต๊ะเจ้าดังที่ขายมากกว่าสี่สิบปีนะเจ้าเนี้ยดังมากประสบการณ์ยาวนานกว่าสี่สิบปีแล้วก็มีบะหมี่ชายสี่ค่ะก็ออกมาเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกทานอาหารได้ตามต้องการเลยแล้วก็จะมี New Hotel โรงแรมด้วยเนาะก็อยู่หน้าสถานีรถไฟเลยจากนั้นก็จะมีน้ำเต้าหู้เงินล้านนะคะจะมาขายตอนเย็นเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนะก็คือเริ่มขายประมาณบ่ายสามถึงสองทุ่มเท่านั้นก็ถ้าใครมาสถานีรถไฟแล้วอยากที่จะมารับประทานอาหารก็สามารถที่จะเดินออกมานิดเดียวเนาะก็จะตอบโจทย์ทุกคนเลย ว่าท่านจะไม่อดแน่นอนนะคะถ้ามาเมืองสุรินทร์มีของกินแน่นะคะพกตังมาด้วยละกันเนาะ <laughs> โอเคแอดก็ซื้อเต้าหู้ไปนะสี่ถุงก็ตกอยู่ที่ถุงละสิบสองบาทนะคะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องเนาะก็เดี๋ยวจะไปลองกินนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะถ้าใครเคยกินแล้วก็บอกแอดได้ว่าเป็นยังไงแล้วก็อยากที่จะบอกเพิ่มเติมว่าจะต้องรีวิวร้านอาหารตรงไหนหน้าสถานีรถไฟก็บอกได้นะคะ
ได้นะคะเนี่ย
ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ชมบรรยากาศเนาะใน รอบๆสถานีรถไฟที่สุรินทร์แล้วก็มีขบวนรถไฟเข้ามาพอดีเนาะก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคะ ก็กดติดตามด้วยนะก็ไปกับเนี่ยคือข้างหน้ารถไฟของสุรินทร์ก็อาราชอบวิดีโอได้ก็มคอมเมนต์รีวิวไอจุดก็ติดตามพังเนาะอีสถานีรถไฟของสุรินทร์ตอนแบบใบมงกลากระเดาเนาะ ไม่พลิกกดติดตามนี่ก็กดอ้อยกำลังจัดทางเนาะเซคอมเมนต์มารวบเนี่ยโอเคก็เตาเซินออกกุญจะเจริญ